จ้าพี่น้องมื้อนี้มาหลกหญ้าออกให้ผักหวานซุมเพาะใหม่ ผักหวานบ่ได้เกิดเด้แต่ว่าหญ้าเกิดก่อนแล้ว เกิดเร็วกว่าผักหวานแม่นหญ้านี่แหละ เกิดหลายแล้วเด้หญ้า เอ้อ เกิดหลายครั้งแล้ว มันหลกออกหลกออกบัดนี้บักลำไยสุกก็สิเอาในลำไยมาใส่เด้บัดนี้ ก็สิเอาลำไยมาใส่ น้องมาเบิ่งนำกัน กลับก่อนว่า อืมกล้องกลับบ่ได้ตัวนี้ นี่จ้า อ่า วันนี้ก็มาหลกหญ้า หลกหญ้าออกซะก่อน หญ้าหลายคัก เอ้า จั่งเป็นแต่ฝนตกแท้ พี่น้องมาเบิ่งหญ้านำกันเด้อ หญ้าหลายหลาย ผักหวานบ่ได้เกิดได้หญ้าเกิดก่อนผักหวาน <laughs> จั่งซี้ล่ะทั้งทั้งสิเพาะผักหวานเด้มื้อนี้ แต่ว่าก่อนอื่นนี่หลกหญ้าออกก่อน ซุมนั้นก็งอกออกมายาวแล้ว เพาะมื้อนี้ล่ะมื้อวานก็ยากไปธุระกลับมาก็ เมื่อย มื้อนี้ก็สิเพาะจักหน่อย หญ้าเกิดเร็วกว่านี่พี่น้องพี่น้องเคยเห็นบ่นี่นี่ ต้นกุง เพาะไว้นี่เอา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 ดอกมันมาดอกคือหมากปิ่นนี่ไหมที่เด็กน้อยย้อนเล่นนั่นไหม เก็บมามาเพาะไว้เกิดอีหลีไหมนี่ไหมต้นกุงไหม ไปปลูกไว้หน้าโคกด้วยนี่ ปลูกไว้โคกน้องหน้าแม่ปูดองนั่นล่ะ ต้นกุงเขาเขาเขาเกิดเห็ดนี่จ้ะแต่นอกต้นหนึ่งนี่นี่นี่ อันนี้ที่หญ้าหลายๆนี่ลก หญ้าจุ่มบางไงนี่ก็เกิดอยู่ได้นี่ ลกหญ้าออกให้เขากัน แต่ว่าอันเฮ็ดแบบว่าอั่น คิดว่ามันสิบ่เกิดนั่นล่ะ เกิดให้บ่น้อวะเกิดอีหลีวะนี่แหมนี่ หญ้าหลายๆนี่เกิดเกิดเกิดต้นกุงให้อีหลี อีรุ่นรู้ว่าสิว่ามันสิเกิดง่ายก็สิเอามาเพาะไว้อีกอยู่ ได้หลายต้นอยู่เด้ เดี๋ยวนะ หนึ่งสอง สามสี่ห้า ห้าต้นหกต้น อันนี้ก็หญ้าหลายๆเอ๊ะว่ามันมีหลายต้นกว่านี้ไหมอยู่ไสเนี่ยวะ เกิดห้าหกต้นอยู่ เอามาเฮ็ดไว้ไหมว่ามันสิบ่เกิดให้ไหม แต่หญ้าก็เกิดดีบัดนี้ ลำไยก็เริ่มแก่นั่นล่ะจักหน่อยลำไยสุกก็ซื้อลำไยมา ซื้อลำไยมากินแล้วก็เอาในมันมาเพาะ ตอนนี้คือลงหญ้าออกนี้ก่อน เฮ็ดอยู่นำหั้วนำสวนจั่งซี้ล่ะพี่น้อง แม่ปูดองนำต้นผักหวานจั่งซี้ล่ะจักหน่อยก็สิออกไป แล้วจากเพาะผักหวานก็สิได้ไปสามข้าว วนเฮ็ดนำหั้วนำสวน อันพ่ออันผักหวานก็ได้หลายอย่างคือหยังได้หญ้าก็เกิด ผักแก่นขมก็เกิดมะละกอพริกก็เกิดนำเบิดเด้ หญ้าก็เกิดดีดียามให้พริกกัน นี่ซุมนี้ผักก่อน อันนี้ก่อนเด้นี่ เห็นบ่ ตัวนี้เอานี่เอาลงก่อนหมู่ อันนี้ต้นบักเขียๆนี่ต้นบักใหญ่นี่ ฮึ เสียดายสิลกต้นบักเขียๆไปปลูกอยู่ดอก ให้มันใหญ่จักหน่อยกัน นี่ก็แม่นหญ้า จักหน่อยมันเราเอาอั่นลำไยมาใส่เราก็เอาดินมาเติมอีกเดะนี่ ดินเขาก็ยุบไปเรื่อยๆเนาะ เนี่ย ต้นนี้ก็ใหญ่ใหญ่ หญ้านี่ก็เกิดเร็วก่อนอันที่เราปลูกพู้นเดะ คักบ่คัก หญ้าเกิดก่อน คักแน่บ่หญ้า เกิดก่อนคักบ่ หญ้าเคียก็มาเกิดนำเขาบัดนี้ ปลูกไว้อันเพาะไว้ว่ามันสิบ่เกิด ต้นกุงเกิดเสย อันนี้คือสิบ่เกิดดอกตินี่ เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ แม่ปูดองว่ามันสิบ่เกิดให้เดะ ได้หลายต้นอยู่ ต้นกุงได้หลายต้นอยู่ดอกสี่ห้าต้นหกต้นอยู่ดอก จ้าขอบคุณที่ชมคลิป